ความมืดงดงามได้เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะเล่นกับเงา ปัญญาเริ่มต้นตรงที่ความหยิ่งผยองสิ้นสุดลง คุณจะไม่มีวันพบความยุติธรรมในโลกที่อาชญากรเป็นคนตั้งกติกา อยากสำเร็จจงปรึกษาผู้เฒ่าสามคน อย่าวอนขอที่นั่งหากคุณสร้างโต๊ะของตัวเองได้ ถ้าคุณอยู่คนเดียวแล้วรู้สึกสบายใจ ยินดีด้วย คุณเข้าใจชีวิตแล้ว ความสุขที่แบ่งปันคือความสุขที่เพิ่มเป็นสองเท่า ความทุกข์ที่แบ่งปันคือความทุกข์ที่เหลือครึ่งเดียว ในตัวเราทุกคนมีหมาป่าสองตัวต่อสู้กัน ตัวแรกชั่ว ตัวที่สองดี หมาตัวไหนจะชนะ ตัวที่คุณเลี้ยงดู จงฟัง ไม่เช่นนั้นลิ้นของคุณจะทำให้คุณหูหนวก คนกล้าตายเพียงครั้งเดียว แต่คนขี้ขลาดตายหลายครั้ง ขอให้ศัตรูของฉันกล้าหาญและเข้มแข็ง เพื่อว่าเมื่อเขาพ่ายแพ้ ฉันจะได้ไม่ต้องละอาย นกที่กินอิ่มแล้ว บินไปกับนกที่หิวไม่ได้ จงถนอมวัยหนุ่มสาว แต่จงไว้วางใจวัยชรา ดวงตาไม่เคยลืมสิ่งที่หัวใจกำลังเห็น วัดพันครั้งแล้วตัดครั้งเดียว ช้อนไม่รู้รสของซุป เช่นเดียวกับคนโง่ที่เรียนมากก็ไม่รู้รสของปัญญา ใครที่นินทาคุณให้ฟัง จะนินทาคุณให้คนอื่นด้วย ถ้าไม่อยากให้ใครรู้ก็อย่าทำ จงเขียนเรื่องร้ายที่คนทำกับคุณไว้บนทราย แต่จงสลักเรื่องดีที่เกิดกับคุณไว้บนหินหมาด ก่อนจะเตรียมตัวไปปรับปรุงโลก จงมองไปรอบบ้านของตัวเองให้ดีสามครั้งก่อน ทำดีแล้วโยนลงทะเล ถ้าคุณแสวงหาความสงบ จงพูดให้น้อยลง ถ้าคุณแสวงหาปัญญา จงฟังให้มากขึ้น ถ้าคุณยังหายใจได้ คุณไม่มีสิทธิ์ยอมแพ้ ความจริงที่พูดด้วยเจตนาร้าย ชนะคำโกหกทั้งปวงที่คุณจะประดิษฐ์ขึ้นได้ ยิ่งผู้ชายคิดน้อยเท่าไหร่ ก็ยิ่งพูดมากเท่านั้น คุณฆ่าคนได้ แต่คุณฆ่าความคิดไม่ได้ ความเป็นผู้ใหญ่เริ่มต้นในวันที่เรายอมรับความรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง คนที่โกหกเพื่อคุณก็จะโกหกใส่คุณได้เช่นกัน ถ้าใครไม่เห็นค่าการมีอยู่ของคุณ ก็ทำให้เขาเห็นค่าการไม่มีอยู่ของคุณ บางครั้งพระเจ้าทำให้หัวใจคุณแตกสลายเพื่อช่วยวิญญาณของคุณให้รอด ก่อนอื่นจงทำให้ตัวเองไร้ทางแพ้ก่อนค่อยออกศึก ผลลัพธ์ยิ่งใหญ่ทำได้ด้วยกำลังเล็กน้อย อยากไปให้เร็วไปคนเดียว อยากไปให้ไกลไปด้วยกัน จงแสวงหาปัญญาไม่ใช่ความรู้ ความรู้เป็นของอดีต ปัญญาเป็นของอนาคต ความอ่อนแอของศัตรูคือความแข็งแกร่งของเรา อย่าตัดสินเพื่อนนักบ้านจนกว่าคุณจะเดินในรองเท้าหนังของเขาสองคืนพระจันทร์ จงระวังคนที่ไม่พูดและสุนัขที่ไม่เห่า การพูดความจริงไม่ต้องใช้คำมาก อย่าให้เมื่อวานกินเวลาของวันนี้มากเกินไป จงจำไว้ว่า ลูกของคุณไม่ใช่ของคุณ เขาเพียงถูกผู้สร้างยืมมาให้คุณดูแล ถามคำถามจากหัวใจ แล้วคุณจะได้รับคำตอบจากหัวใจ ไม่ว่าสายน้ำจะไหลไปไกลเพียงใด มันไม่ลืมต้นกำเนิดของมัน ถ้าคุณคิดว่าตัวเองเล็กเกินไปจะสร้างความเปลี่ยนแปลง ลองใช้คืนหนึ่งกับยุงดู ไม่มีใครเกิดมายิ่งใหญ่ คนยิ่งใหญ่กลายเป็นคนยิ่งใหญ่ในเวลาที่คนอื่นกำลังหลับ เมื่อคุณแต่งงานกับลิงเพราะความร่ำรวย พอเงินหมด ลิงก็ยังอยู่ ที่ใดมีความรัก ที่นั่นไม่มีความมืด ผู้ชายก็เหมือนปลา ตัวใหญ่ย่อมเขมือบตัวเล็ก ลืมความผิดของคนอื่น จงจำความผิดของตัวเอง ถ้าคุณอยู่ได้นานขึ้นไม่ได้ ก็จงอยู่ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น คนที่ใช้กำลังคือคนที่กลัวเหตุผล น้ำนิ่งไหลลึก คุณเห็นอะไรในตัวเอง คุณก็เห็นอย่างนั้นในโลก ต้องใช้ทั้งหมู่บ้านในการเลี้ยงเด็กคนหนึ่ง นอนเร็ว ตื่นเช้า ทำให้คนแข็งแรง มั่งคั่ง และฉลาด เมื่อเกมจบ ราชากับเบี้ยก็ลงกล่องเดียวกัน ทางเกิดจากการเดิน ถ้าคุณให้เสมอ คุณจะมีเสมอ คนที่กลัวความตายย่อมไม่อาจเพลิดเพลินกับชีวิต เวลาที่โกรธทั้งหมดคือเวลาที่สูญเสียจากความสุข ไม่มีอะไรสอนเราได้ดีเท่ากับสามสิ่งนี้ คือความกลัว น้ำตา และปีเดือน คนที่ไม่เดินทางไม่รู้คุณค่าของผู้คน ก้อนหินที่ยกไม่ขึ้น ควรจูบมัน ไม่รู้ไม่ใช่เรื่องน่าอาย ความน่าอายคือไม่ยอมค้นหาคำตอบ เมื่อความรักครองใจ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ก็อาจเป็นไปได้ คำพูดควรถูกชั่งน้ำหนัก ไม่ใช่นับจำนวน ไม่มีความตาย มีเพียงการเปลี่ยนโลก เดินเบาๆในฤดูใบไม้ผลิ เพราะแม่ธรณีกำลังตั้งครรภ์ แค่ร้องขอสันติภาพไม่พอ เราต้องทำสันติภาพ ใช้ชีวิตเป็นสันติภาพ และอยู่ในสันติภาพ ไม่ใช่ทุกรากหวานจะให้กำเนิดหญ้าหวาน เอาไปเท่าที่จำเป็นแล้วทิ้งผืนดินไว้ดังเดิม พวกเขาไม่ได้ตาย หากยังมีชีวิตอยู่ในหัวใจของผู้ที่พวกเขาทิ้งไว้ จนไม่ใช่ปัญหาใหญ่เท่ากับการไม่ซื่อสัตย์ เมื่อโค่นต้นไม้ต้นสุดท้าย จับปลาตัวสุดท้าย และทำให้ลำธารสายสุดท้ายเป็นพิษแล้ว เราจึงจะรู้ว่าเรากินเงินไม่ได้ ชัยชนะมาจากการมองเห็นโอกาสในปัญหา ดีกว่ามีเสียงฟ้าร้องในมาก น้อยลง และมีสายฟ้าในมือมากขึ้น ตอนคุณเกิดมา คุณร้องไห้ และโลกยินดี จงใช้ชีวิตให้เมื่อคุณตาย โลกเป็นฝ่ายร้องไห้ และคุณเป็นฝ่ายยินดี ลบคนคิดลบออกไป ลืมอดีต ยอมรับความผิดพลาด แล้วเริ่มชีวิตใหม่ การใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย คือการแบกพกเพียงสิ่งที่หัวใจถือไว้จริง ๆ การบรรเทาความเจ็บปวดของผู้อื่น คือการทำให้หัวใจของคุณเบาลง คนเราไม่ได้เติบโตด้วยเวลา แต่เติบโตด้วยการเข้าใจความจริง เวลาจะบอกคุณว่า ใครคู่ควรกับหัวใจของคุณ อย่ารู้สึกโดดเดี่ยว ยังมีใครบางคนที่ห่วงใยคุณอย่างเงียบๆ ชีวิตสั้นและเต็มไปด้วยความกังวลสำหรับคนที่ลืมอดีต ละเลยปัจจุบัน และกลัวอนาคต ความกังวลของเราไม่ได้มาจากการคิดถึงอนาคต แต่มาจากการอยากควบคุมมัน คุณจะเป็นอิสระเมื่อคุณเข้าใจว่ากรงที่คุณอยู่สร้างมาจากความคิด จงระวังคนที่ไม่มีเพื่อน เพราะบางคนไม่ได้เสียเพื่อน แต่เสียการควบคุมเพื่อน ไม่มีใครไร้ค่าในโลกนี้ หากเขาช่วยเบาภาระของผู้อื่น รัฐที่คดโกง สอนเยาวชนให้เชื่อฟัง ไม่ใช่ให้มีคุณธรรม สีซีดจาง วัดพังทลาย อาณาจักรล่มสลาย แต่ถ้อยคำของคนฉลาดคงอยู่ เมื่อทุกอย่างพยายามกดคุณลง จงหาเหตุผลสักหนึ่งเรื่องเพื่อไต่ขึ้นต่อไป ไม่มีพิษใดฆ่าจิตใจบวกได้ และไม่มียาใดช่วยจิตใจลบได้ กรอบความคิดของคุณกำหนดชีวิตของคุณ บนสวรรค์คนที่น่าสนใจทั้งหมดหายไป